เรามาดูกันนะครับว่าเหรียญที่เพื่อนๆเก็บไว้นะครับเหรียญไหนนะครับจะมีราคาดีที่สุดคุ้มที่สุดนะครับก็จะเป็นโชคดีของคนไทยในแต่ละปีพศนะครับที่ได้เก็บเหรียญเหล่านี้ไว้นะครับ ถ้าพลิกเหรียญหนึ่งสตังค์นะครับสยามรัฐนะครับ นี่เขาเรียกสยามรัฐนะครับเพื่อนๆพลิกดูเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตีจะอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับพศของเหรียญตัวนี้นะครับ สองสี่ แปดศูนย์นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเพื่อนเหรียญทองแดงนะครับ เขียนตรงนี้ดีกว่าทองแดงนะครับ เหรียญนี้นะครับ ติขายนะครับ ชัดๆเลยนะครับ สามสิบบาทครับ อ่านี่ที่ขายสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเรามาดูเหรียญห้าสตังค์นะครับว่าเหรียญทุกวันนี้มูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับ แต่เหรียญสุดท้ายเพื่อนจะอึ้งเลยนะครับถ้าไปถึงเหรียญสุดท้ายเดี๋ยวเพื่อนๆจะอึ้งนะครับ โอเคนะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอ่านไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญห้าสตังค์นะครับห้าสตอนะครับสตอคือสตังค์นะครับโอเคห้าสตังค์นะครับเป็นเหรียญนิกเกิลครับ เหรียญนิกเกิลนะครับเหรียญนี้พศนะครับสองสี่แปดศูนย์นะครับเหรียญนี้นะครับติดขายนะครับติดขายนะครับสี่สิบบาทครับผม อ่าสี่สิบบอนะครับสี่สิบบาทนะครับต่อไปเลยนะครับดูซิว่าเหรียญนี้นะครับจะโชคดีขนาดไหนนะครับสิบสตังค์นะครับ สิบสตอนะครับโอเคพศนะครับพศนะครับ โอเคสองสี่แปดศูนย์ที่อ่านให้ฟังนะครับถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เหรียญนี้นะครับติดขายนะครับเพื่อนๆติดขายที่ห้าสิบบาทนะครับ มาถึงเหรียญที่ เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับนี่ก็คือเหรียญในตำนานที่เขาเรียกว่าสตางค์แดงเดียวที่โด่งดังกันนะครับเรียกว่าหนึ่งสตางค์แดงเดียวเพราะสีเห็นไหมครับจะแดงมาก สีนะครับจะแดงมากเลยนะครับเขาเรียกสตางค์แดงเดียวนี้สตางค์ทองแดงนะครับแต่นี้จะแดงเป็นพิเศษเขาเรียกว่าสตางค์แดงเดียวนะครับมาลุ้นพศกันนะครับพศนะครับ สองสี่ แปดสี่นะครับเป็นลายกระหนกนะครับเพื่อนๆเป็นลายกระหนกสวยมากๆลายกระหนกนะครับมีน้อยนะครับเพราะเหรียญตัวนี้ออกมาเยอะเหรียญตัวนี้ออกมาน้อยนะครับเหรียญตรงนี้จึงมีราคาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นโชคดีของเพื่อนๆนะครับมีก็เก็บไว้เลยนะครับมีค่าอนาคตจะแพงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับใครจะไปรู้แล้วครับว่าคนไทยทั้งประเทศจะเคยโชคดีขนาดนี้มาก่อนนะครับเหรียญตัวนี้คือเด็ดที่สุดนะครับเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยเลยนะครับ ใครจะไปรู้แล้วครับว่าวันหนึ่งเราจะมีเหรียญสิบสตังค์นะครับที่เป็นเนื้อเงินแท้นะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นเนื้อเงินแท้ เนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อเงินแท้ๆนะครับเนื้อเงินแท้ สวย มีคุณค่าครับคุ้มค่านะครับกับค่าเงินนะครับสามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทครับ เหรียญนี้นะครับ